ไปท่านณภพลายวิเศษกุลครับก็เรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับท่าน กลับเรียนท่านประธานครับ ผมณภพ ลายวิเศษกุล สมาชิกวุฒิสภาหมายเลข 42 จากกลุ่มท่องเที่ยว นะฮะจังหวัดอุบลราชธานีผมขอแปรยติมาก็คือให้แยก กรรมาธิการท่องเที่ยวและกีฬาออกจากกัน นะครับจริงๆวันนี้ผมเตรียมเอกสารมาอภิปรายเยอะท่านมีทั้งสไลด์อะไรด้วยแต่โอเคครับในเมื่อว่ามีหลายๆท่านที่แปรยติกันเพื่อความกระชับผมเลยยกเลิกตัวเอกสารนั้นไปและอยากจะย่อยข้อมูลให้ทุกท่านได้ทราบง่ายๆกันนะครับ ผมอยากจะพาท่านประธานแล้วก็พี่ๆสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านเนี่ย ย้อนกลับไปวันที่ 3 ตุลาคม 2545 วันนั้นคือวันแรกครับ ที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬามารวมกัน ผ่านมากี่ปีแล้วครับ 22 ปี ผมถามท่านประธานและพี่ๆสวทุกท่านนะครับ ท่านพอใจกับการท่องเที่ยวและพอใจต่อการพัฒนา นักกีฬาของประเทศไทยเราแล้วหรือยัง 22 ปี มันแสดงให้เห็นอยู่แล้วฮะผมแทบจะไม่ต้องพูดอะไรว่าการกีฬาของเราการท่องเที่ยวของเรามันลูกผีลูกคนมันเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆประเทศไทยเนี่ยน่าจะพัฒนาไปได้มากกว่านี้ นะครับ เอาละครับมาแยกกัน ผม จะแยกให้เห็นทีละตัวแล้วกันนะครับ ปัญหาของการกีฬา ทำไมผมอยากแยก ทุกยุคทุกสมัย ทุกรัฐบาล นะครับ การกีฬา จะกลายเป็น เหมือนสิ่งที่ถูกลืมงบประมาณทั้งหมดจะถูกโถมเข้าสู่การท่องเที่ยว เพราะการท่องเที่ยวคือเสาหลักของการหารายได้ของประเทศฉะนั้นการกีฬาจะไม่ได้ถูกพัฒนาอย่างจริงจัง ไม่ได้มีการใช้ งบประมาณที่เข้าไปพัฒนาเขาจริงๆ การกีฬาทุกวันนี้ครับ การกีฬามันคือเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับ มันไม่ใช่เรื่องของการใช้แรงซะอย่างเดียว นะครับมันเป็นเรื่องของการวิทยาศาสตร์ฉะนั้นเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาเราต้องได้รับการพัฒนามากขึ้น นะครับ ลอง ดูกันนะครับ ผลจาก 22 ปีที่ผมบอกทำไมเราถึงบอกว่าไม่ได้ถูกส่งเสริม ทุกท่านเห็นใช่ไหมครับเห็นข่าวเยอะแยะเลยใช่ไหมครับนักกีฬาเก่าของเรา นะฮะ นักกีฬาเก่าของเราถูกดูแลยังไงครับคนที่เก่งที่มีผลงานต่างๆได้เหรียญโอลิมปิกได้เหรียญอะไรมาเขาถูกดูแลยังไงเต็มที่ดีที่สุดคือการได้บรรจุเขาเป็นข้าราชการ นะฮะ ทำไมเราไม่ใช้ความรู้ประสบการณ์ของเขาที่ตรงนั้น เอามาพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ เอามาพัฒนาอนาคตของชาติทางด้านการกีฬา นะครับหรือแม้กระทั่งในบางเคส เลวร้ายเลยครับ เราคงจะเคยเห็นข่าวที่ว่านักกีฬาเก่าไป ทำเรื่องไม่ดีบ้าง ค้ายาบ้างเพราะไม่มีกิน ต้องไปประกอบไปเป็นมือปืนบ้างไปเฝ้าผู้มีอิทธิพลบ้าง นะครับ ภาพตรงนั้นผมไม่อยากให้มันเห็นครับผมอยากให้พี่น้องนักกีฬา ทั้งประเทศเราเนี่ยได้ถูกการพัฒนาอย่างจริงจังเสียที นะครับ อีกจุดหนึ่งฮะ ที่ บ่งชี้เลยนะฮะว่าคือการพัฒนาการทางด้านการกีฬาที่ ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นจุดบกพร่องและต้องรีบแก้ไขด่วนๆผ่านมาไม่นานนี้ฮะเดือนที่แล้วไหมฮะ มีการประกาศว่าประเทศไทยถูกยกเลิก การเป็นเจ้าภาพ การจัดกีฬา เอเชียนอินดอร์และเมอร์เชอร์อาร์ตเกม น่าอายไหมครับ ผมจะไม่ลงลึกไปถึงปัญหามันนะฮะเดี๋ยวมันจะยาว แต่มันน่าอายนะครับ ชื่อเสียงของประเทศไทยเราถูกยกเลิก ในการเป็นประธานจัดงาน นะฮะในการจัดงานนี้สูญเสียนะฮะสูญเสียทางด้านรายได้สูญเสียทางด้านชื่อเสียงของประเทศเรา อ่ะคราวนี้มาเรื่องการท่องเที่ยวครับผมอันนี้ตัวจี๊ด การท่องเที่ยวเนี่ย มีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งผมก็พูดไม่หมดเดี๋ยวผมจะสรุปมาให้คร่าวๆนะครับ ปัญหาของการท่องเที่ยวนี่มีเยอะมาก มีหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไกด์เถื่อนฮะ เต็มประเทศ ตอนนี้ไกด์เถื่อนเต็มประเทศในเวลานี้ฮะตอนนี้ อาจจะประมาณบ่ายโมง ในเวลาตอนเที่ยงนี้ฮะเดี๋ยวทุกท่านดูข่าวนะครับ สมาคมมัคคุเทศก์เขาไปยื่น ร้องเรียนนะฮะเรื่องปัญหาของมัคคุเทศก์เนี่ยที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในวันเดียวกันกับที่ผมกำลังพูดเนี่ยฮะ มันเป็นปัญหาที่เรื้อรังและทำลาย ประเทศชาติมากๆนะครับอย่าบอกว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับเรานะฮะ ไกด์เถื่อนมันจะมาพร้อมกับอะไรมากับทัวร์ศูนย์เหรียญครับ ผมขอยกตัวอย่างหนึ่งนะฮะ ขอยกตัวอย่างประเทศหนึ่งคือประเทศจีน มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งท่านลองนะฮะเขาจะใช้คำว่าขี่ข้ามโลกขี่มอไซค์จากไทยไปสู่อังกฤษ ผ่าน 23 ประเทศ เขาใช้งบประมาณในการเดินทาง 600,000 บาท 300,000 บาทครึ่งหนึ่งเนี่ย คือค่าใช้จ่ายที่อยู่ในประเทศจีน ประเทศจีนเป็นประเทศที่บอกเลยฮะว่าใครเข้ามาเที่ยวก็ช่าง ใครจะเข้ามาทำอะไรประเทศของฉันก็ช่างต้องทำตามกฎฉันต้องมีไกด์ของฉันต้องมีไม่มีการหละหลวมอะไรเกิดขึ้น นั่นคือประเทศจีนเขาได้รับผลประโยชน์เต็มๆนะฮะ ผมอยากให้สิ่งนี้เนี่ยไทยเนี่ยเราไปเรียนรู้และติดตามแล้วก็ทำตามเนี่ยอย่างประเทศจีนก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพื่อดึงให้อาชีพไกด์เนี่ยเขามีศักดิ์มีสีขึ้นมาให้มีความสำคัญขึ้นมาในการช่วยประเทศเราจริงๆนะครับ การส่งเสริม ปัญหาเรื่องของการส่งเสริมผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวครับ นะครับนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ นะครับแล้วก็ปัญหาในเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว โดยเฉพาะ ภาคอีสาน พี่ๆสวที่มาจากทางภาคอีสานนะครับ ผมขอ วิงวอนนะครับ พี่ๆครับ ผม อีสานบ้านเฮา บ่มีทะเลคือจังภาคใต้ อีสานบ้านเฮาบ่มี ภูเขางามๆคือจังภาคเหนือเพิ่น เฮามีแต่วัฒนธรรมครับ วัฒนธรรม ประเพณีมันคือเรื่องยากครับที่จะเอามา เฮ็ดเป็นการท่องเที่ยวเอามาขายเป็นการท่องเที่ยวได้ เฮายังจมปักกับ ค่าครองชีพแล้วก็ รายได้ที่มันต่ำ ถึงมื้อนี้ครับผมอยากวิงวอน พี่ๆสวทั้งภาคอีสานทุกคนแสดงพลังเบิ้งครับ เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้อง คือฮอด พ่อใหญ่แม่ใหญ่คือฮอดแม่ค้าในตลาด พี่ๆหลายคนมาจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาด เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งครับ ว่าสวอีสานเฮานี่ ก็สามารถที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวเฮาได้พัฒนาประเทศเฮาได้การท่องเที่ยวสำคัญมากกับภาคอีสานของเฮา ผมขอวิงวอนนะครับ ท่านประธานครับ แม้ผมรู้ว่าวันนี้เนี่ย ผลโหวตจะออกมาเป็นยังไงก็ช่าง นะครับแพ้ ได้ไม่ได้ เราไม่ว่ากันมันเป็นไปตามวิถีของสภาแต่ผมอยากจะบอกว่าประชาชนครับ ประชาชนทุกคนเขากำลังดูพวกเราอยู่ เขากำลังมองพวกเราอยู่ ผมอยากจะวิงวอนทุกท่านนะครับ ช่วยกันครับผม ช่วยกันทำเพื่อ อนาคตของบ้านเมืองของเรา อนาคตของคนชาติ นะครับ ผมทราบฮะ ลึกๆในใจทุกท่าน ก็รู้แหละว่า มันควรจะแยกกัน ท่องเที่ยวกับกีฬามันไม่เกี่ยวกันเลย มาสร้างปาฏิหาริย์กันดูครับ มาสร้างปาฏิหาริย์กันดูสักครั้งใช้จิตสำนึกในใจของท่านโหวตครับ นะครับผมขอแรงสนับสนุนให้แยกกรรมาธิการท่องเที่ยวและกีฬาออกจากกัน ขอบคุณครับผม